ขอคอนเน็กกับพลังธรรมชาติ grounding กับต้นไม้ พื้นดิน สายลม แล้วก็แสงแดด วันนี้จะเชื่อมต่อกับจักระที่ 7 การคอนเน็กเชื่อมโยง การรับข้อมูลข่าวสาร จากอาคาชิก จากแหล่งข้อมูลรวม ถ้ามีข้อมูลใด อยากส่งออก อยากให้ถ่ายทอดต่อ ขอให้ข้อมูลนั้น ปรากฏ และส่งตรง ในตอนนี้ได้เลย เร็วๆนี้จะเกิดความ เหตุการณ์ที่มันทำให้มันมืดที่สุด แต่มืดที่สุดมันจะทำให้สงบที่สุด เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของมวลอากาศ มวลต่างๆมันจะหนักขึ้น มืดนาน เช้านาน ความรู้สึกมันจะนาน ในทุกๆอุณหภูมิ การที่ทุกอย่างเหมือนถูกยืดเวลาให้มันช้าออกไป ยาวออกไป นานออกไป เพราะอยากให้ทุกคน สำนึกรู้ กับสภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ว่าเราได้รับรู้ จากอะไรได้บ้าง ขณะที่มันมืดอยู่นั้น เช้าอยู่แบบนั้น ร้อน หรือหนาว เพราะอีกไม่นานมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนจนเราไม่สามารถ จำความรู้สึก อันเดิมได้เลย มันจะเปลี่ยนเร็วมาเร็ว ลักษณะพัดหายไปเลย ก่อนที่ทุกคนจะลืมความรู้สึกเหล่านั้น ขอให้จำไว้ก่อน ในความรู้สึกเดิมที่เคยมี และเมื่อเปลี่ยนแล้วไม่สามารถกลับมาได้อีก ให้อยู่กับปัจจุบันให้ดื่มด่ำกับความสุขที่รับรู้ได้ในขณะ ที่ยังจำได้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องมองย้อนกลับไป ยังไม่ต้องเฝ้า มองหา วันเวลาหรืออนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ขอให้รับรู้อยู่กับความรู้สึกในปัจจุบันของตัวเองในทุกขณะ ว่าเท้าอยู่ตรงไหน ขอให้ใจและจิตวิญญาณของเราอยู่ตรงนั้น ลมพัดให้เย็น เจอแสงให้รู้ว่าร้อน อาบน้ำให้รู้ว่าสดชื่น หลับตาลงในยามค่ำคืนขอให้รู้ว่ามืด ให้รู้ตัว ให้มีสติ ให้อยู่กับปัจจุบัน ยังไม่ต้องเฝ้าฝัน คิดกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิด มีสติรู้ตัว ในทุกลมหายใจให้ได้ก่อน สิ่งที่มันจะเกิดมันเกิดแน่นอน เป็นไปตามระบบ เป็นไปตาม การผ่านเปลี่ยนยุคสมัย มันเปลี่ยนแน่ๆ ไม่ต้องห่วง มันเปลี่ยนแน่ๆ จะได้เห็นมันเปลี่ยนหรือไม่ ขึ้นอยู่กับวาระ ขึ้นอยู่กับเวลาของแต่ละคน บางคนอาจได้เห็นนาน ยาวไกล หลายยุคสมัยที่มันเปลี่ยนผ่าน บางคน อาจจะก้าวล้ำกว่านั้น คือผ่านไปยุคที่เปลี่ยนเลย หากจิตใต้สำนึก องค์ความรู้ของเขาพัฒนาไปได้ไกล เขาจะได้เห็นก่อน เราเป็นแค่ ผู้ผ่านมา ถือสารมาบอก เราอยู่รอบๆ เราอยู่ทั้งข้างบนข้างล่าง รอบๆ เราอยู่ทุกที่ ถ้าพวกเธออยากรู้ ลองถาม แล้วรอรับคำตอบ ของใครของมัน ลองดู